แบบฝึกหัด 9.8 หน้า 70 นะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ให้นักเรียนเติมคำตอบ เมื่อกำหนดให้รูปสี่เหลี่ยมรูปนี้นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ให้หาพื้นที่ของสี่เหลี่ยม KITE นะคะ เราก็จะนับรูปสี่เหลี่ยมรูปเล็กรูปนี้นะคะ จากรูปนะคะ เรานับได้ทั้งหมด 12 รูปนะคะ ดังนั้นพื้นที่ของสี่เหลี่ยม KITE ก็จะเท่ากับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม 12 รูปนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ เป็นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม สมพร นะคะ นักเรียนนับรูปสี่เหลี่ยมรูปเล็กรูปนี้นะคะ ซึ่งเรานับแล้วนะคะ ได้เท่ากับ 12 รูป ดังนั้นพื้นที่ของสี่เหลี่ยม สมพร ก็จะเท่ากับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปเล็ก 12 รูปนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมตรองนะคะ นับรูปสี่เหลี่ยมรูปเล็กรูปนี้นะคะ นับแล้วได้ทั้งหมด 24 รูป ดังนั้นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมตรองก็จะเท่ากับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปเล็ก 24 รูปนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ พื้นที่ของสี่เหลี่ยม MASK นะคะ นับรูปสี่เหลี่ยมรูปเล็กนะคะ นับทั้งหมดแล้วนะคะ ได้เท่ากับ 35 รูป ดังนั้นพื้นที่ของสี่เหลี่ยม MASK เท่ากับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปเล็ก 35 รูปนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมตกลงนะคะ นับจำนวนของรูปสี่เหลี่ยมรูปเล็กรูปนี้นะคะ นับแล้วได้เท่ากับ 20 รูป ดังนั้นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมตกลง ก็จะเท่ากับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปเล็ก 20 รูป